ที่ได้ศึกษาธรรมที่ได้ปฏิบัติธรรมจะเรียกว่าพิสูจน์ จนสรุปในใจว่า เราเชื่อในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อในหลักธรรมคำสั่งสอนที่พุทธเจ้าได้ตรัสได้สอน สืบต่อมาถึงเรา เชื่อในการที่เราได้ปฏิบัติ เมื่อเราได้รับผล จากการที่ละชั่ว ก็ทำให้เรามีความรู้สึกที่ดี จากการที่เราทำดี เราก็มีความสุข จากการที่เรารู้จักเสียสละรู้จักให้รู้จักละ รู้จักปล่อยวาง สามารถที่จะละความโลภ ละความโกรธ หรือว่าละความหลงได้ ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระอริยะ แต่เราก็มีความรู้สึกว่า เราไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นอีก เรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจ จากการที่เราไม่เห็นแก่ตัวจากการที่เราไม่ใช้อารมณ์จากการที่เราไม่เก็บความโกรธไว้ จากการที่เราสามารถปล่อยวางไว้ ปล่อยวางได้ เมื่อสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับใจเราเนี่ย ถึงเราจะไม่เชื่อเราก็ต้องเชื่อ เพราะการปฏิบัติมันให้ผลกับจิตใจเรา ว่าเราสามารถ มีความสุขได้จากความดี สามารถปล่อยวางความทุกข์ได้จากการที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่น อันนี้จึงปฏิเสธไม่ได้ ฉะนั้นเรื่องบาปบุญเรื่องนรกสวรรค์ เรื่องการ ละชั่วเรื่องการทำความดีเรื่องการปล่อยวางนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ในการที่เราจะศึกษาในการที่เราจะปฏิบัติเมื่อเรารับรู้ด้วยตนเองไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับตนเอง ฉะนั้นการทำบุญก็ดีการที่เราปฏิบัติก็ดี อันนี้พวกเราทั้งหลายสามารถพิสูจน์ได้ แต่เราจะพิสูจน์ไหมแค่นั้น เมื่อเราพิสูจน์แล้ว ถึงเราจะไม่เชื่อแต่เราก็ต้องยอมรับด้วยผลของการปฏิบัติ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ การทำบุญอุทิศก็เป็นส่วนหนึ่ง เนี่ยเราเห็นถุงไหม ไอ้ถุงรายชื่ออะไรรู้ไหม รายชื่อโยมที่ทำบุญกับพระอาจารย์ ที่เขาทำบุญอุทิศทำบุญให้พ่อให้แม่ พระอาจารย์เก็บมาประมาณ4 เดือนแล้ว เพราะว่าคิดว่าในช่วงพรรษานี่เป็นช่วงปฏิบัติพิเศษ ที่เราสามารถที่จะ ทำสมาธิก็ดีหรือว่าประพฤติปฏิบัติด้วยคณะสงฆ์ก็ดีด้วยญาติโยมก็ดีด้วยตัวเราก็ดี ก็หวังที่จะให้บุญที่พวกเราได้ปฏิบัติเนี่ยส่งถึงญาติโยม ที่ทำบุญมา พระอาจารย์เก็บซองไว้ หลายชื่อตั้งแต่งานปริวาสตั้งแต่งานปฏิบัติธรรมจนถึงธุดงค์ จนมาถึงเข้าพรรษา เอาไปไว้ที่กุฏิ แผ่บุญแผ่เมตตา ถึงจะไม่ได้แผ่ตลอด แต่ก็คิดว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ย มันเป็นการตอบแทน มันเป็นการใช้หนี้ญาติโยม ถึงผู้ที่ตายไปแล้วเขาจะได้ไม่ได้ หรือว่าผู้ที่ทำบุญจะรู้ไม่รู้อันนั้นไม่เป็นไร แต่ว่าเรารู้ด้วยใจของเรา วันนี้เป็นวันทำบุญข้าวฉลากเป็นวันทำบุญให้เปรต วันนี้พระอาจารย์ก็เลยถือโอกาสเอารายชื่อ ที่ญาติโยมทำบุญมาให้พ่อให้แม่ วันนี้จะทำพิธี บังสกุล แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลจะเรียกว่าชาปนกิจเผาอุทิศส่วนบุญ อันนี้มันเป็นพิธีที่แบบทำให้เรามีความรู้สึกว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ย มันมีความเชื่อมั่น และคิดว่ามันจะมีผลเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้น การทำบุญไม่ใช่ว่าให้เราไปยึดมั่นถือมั่นได้ แต่ว่าการทำบุญที่เราจะเพิ่มพลังบุญ พลังที่เราทำนี่ให้มันที่จะส่งต่อ ไปถึงบุคคลที่เราจะอุทิศให้ หรือว่าบุคคลที่วายชนไปแล้วนี่ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบสบายใจ ไม่ได้คิดว่าโยมทำบุญมาแล้วก็ทิ้งไปเลยโยมทำบุญมาแล้วเราก็ รับปัจจัยหรือว่ารับอะไรไปแล้วจะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรม ไอ้เรื่องว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเราไม่รู้หรอก คนตายไปแล้วก็อาจจะไปตามบุญของเขาไปตามกรรมของเขา แต่ว่าเราผู้รับทานเนี่ย พระคุณเจ้าเนี่ยคุณยายเนี่ย เราจะไปคิดแบบ แล้วก็แล้วไปไม่ได้ ทำไม เพราะเราเป็นคนรับปัจจัยเข้ามา เพราะเราเป็นคนรับอาหารเข้ามา รับสิ่งของเข้ามา ถ้าเราจะมาฉันถ้าเราจะมาใช้ โดยที่เราไม่สำนึก ในการที่จะตอบแทนด้วยบุญ ที่เราจะต้องแผ่ไปอุทิศไป ในการที่เราจะไม่สำนึกด้วยธรรม ที่เราจะสั่งสอนที่เราจะแนะนำ ให้ญาติโยมละบาปให้ญาติโยมทำดี ให้ญาติโยมรู้จักปล่อยจากวางเพื่อให้โยมไม่ได้ทุกข์ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตซึ่งบางครั้งก็น่าสงสารโยมนะ คือชีวิตแต่ละคนมันก็มีปัญหาชีวิตแต่ละคนก็มีความทุกข์ ไม่รู้เรื่องอะไรต่อเรื่องอะไร หวังอาศัยความสุข หวังอาศัยความสบายใจ จากการทำบุญจากการมาวัด ทีนี้พวกเรามีอะไรให้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ให้โยมแบบมีความรู้สึกดีว่าเขาทำบุญแล้วเขาจะได้บุญนะ คือได้ความสุขความสบายใจ เข้ามาทำบุญแล้วมาวัดแล้วเขาให้ได้ธรรมะนะ ได้ข้อคิดข้อธรรมในการที่จะนำไปปฏิบัติในการละชั่ว ในการทำความดีหรือว่าทำชีวิตให้เขาเจริญ หรือว่าสามารถจะปล่อยวางความทุกข์ ปัญหาชีวิตอุปสรรคอะไรต่างๆที่เขาอาจจะแบบยึดมั่นถือมั่น พอได้ฟังธรรมะ พอได้คิด เขาสามารถที่จะปล่อยวางได้ให้อภัยได้ทำใจได้ สามารถที่จะหลุดพ้นจากเรื่องนั้น จากปัญหาจากความทุกข์ที่เขามี ถึงเขาจะไม่ได้เป็นพระอริยะพระอรหันต์แต่เขาสบายใจขึ้น เขามีกำลังใจขึ้น ในการที่จะไปต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับความทุกข์ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำฉะนั้นวันนี้ส่วนหนึ่งก็ตอกย้ำสำนึกในหน้าที่ ของพระคุณเจ้าของพวกเราที่รับทาน ในการที่เราจะทำหน้าที่อุทิศบุญแผ่บุญ หรือว่าแนะนำสั่งสอนอะไรที่ดีงามที่มีคุณค่าที่จะนำพาเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์ แล้วพวกเราทั้งหลายก็ตอกย้ำ สำนึกในบุญคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากไป ถึงแม้ท่านจะจากพวกเราไปแล้วแต่ท่านก็อยู่ในใจ อย่างคิดถึงเอลิกพูดเมื่อเช้าบอกว่า ยายตายไปแล้วแม่ยายตายไปแล้วแม่ยายยังอยู่น้ำใจแล้ววะ อยู่ในใจอยู่ในใจแล้ววะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเรารับรู้ด้วยความรู้สึกของเราเนี่ย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายวันนี้เราจึงทำบุญ ใครไม่ทำเราจะทำ ใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อ ในบุญ ในความดีซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจเรา ทำให้เรามีความสุข แล้วเราก็ยังได้ตอบแทนในการอุทิศในการแผ่บุญ ไม่รู้ว่าพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราไปทุกข์ไปลำบาก หรือว่าไปยังไงที่ไหน เราไม่รู้ แต่ด้วยความรัก ด้วยความกตัญญู ด้วยความเป็นห่วง เราก็หวังบุญกุศลนี้ส่งไปให้ท่าน หากท่านรับรู้ด้วยดวงจิตดวงวิญญาณ ก็ขอให้ท่านได้อนุโมทนา หากท่านมีทุกข์ก็หวังบุญนี้จะได้ปลดเปลื้องความทุกข์ นำท่านไปสู่สุคติไปสู่ที่ดีที่งาม หากท่านมีความสุข เราก็ได้บุญของเรา ก็หวังบุญนี้จะส่งให้ท่านได้มีความสุขด้วยหรือว่าสุขให้ยิ่งขึ้นไป และให้เราได้มีความสุขมีความเจริญด้วยบุญด้วยคุณงามความดีที่เราทำ แล้วพวกเราทั้งหลายก็ได้ตอกย้ำความไม่ประมาทในชีวิต ชีวิตที่เราต้องแก่ชีวิตที่เราต้องเจ็บชีวิตที่เราต้องตาย อย่างวันนี้เราทำบุญข้าวฉลากพัด ทำบุญอุทิศให้กับปู่ย่าตายาย วันหนึ่งพวกเราทั้งหลายนี่ก็จะแก่ก็จะเฒ่า เป็นตาเป็นยายสุดท้ายเราก็จะต้องตาย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องไม่ประมาท ไม่ประมาทในบุญใครจะไม่ทำบุญก็แล้วแต่ละใครจะไม่ปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่ แต่พวกเราทั้งหลายนี่ ไม่ประมาท ถ้าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้เนี่ยเราจะไปอยู่ยังไง เราจะไปกินยังไง เราจะมีธรรมะคุ้มครองจิตใจไหม ถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงป้องกัน เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมบุญให้กับตนเอง ศึกษาธรรมเพื่อจะให้มีธรรมคุ้มครองจิตใจตนเองเพื่อนำพาตนเองไปสู่ความสุขนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุด ฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญ กะขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าตลอดทั้งคุณยายญาติโยมทุกท่านทุกคนทั้งลูกหลานด้วยนะ อดทนนะครับ ไม่กี่วันเราเล่นมาเยอะแล้วเราสนุกสนานมาเยอะแล้ว เรียกว่าเราทำอะไรที่ไม่ดีมาก็เยอะแล้ว อยู่บ้านมาไม่รู้กี่วันอยู่โรงเรียนไม่รู้กี่วัน มาอยู่วัดแค่3 วัน ขอเราได้อดทนเพื่อตัวเราเนี่ย ในการที่เราจะฝึกฝนตนเองในการที่เราจะพัฒนาตนเอง บางครั้งคำพูดแค่คำหนึ่ง หรือว่าธรรมะสั้นๆเราอาจจะจดจำไปตลอดชีวิตให้เราได้ตอกย้ำความไม่ประมาทให้เราได้เตือนจิตใจตนเอง และเอาธรรมะ เอาข้อคิดข้อธรรมนั้นเป็นแรงเป็นพลังให้เราได้ไปต่อสู้ไปอดทนฝึกฝนพัฒนาชีวิตของเราให้สามารถที่จะสำเร็จได้เจริญได้ซึ่งพวกลูกหลานเป็นอนาคตเป็นความหวังของพ่อแม่ ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ นะทีนี้